คณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงนะคะแล้วก็สนับสนุนกันเนี่ยมาโดยตลอดอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่านางเอกหมอลำประจำคณะหมอลำเสียงวิหกอย่างยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนะคะเธอก็ได้มีการมาประกาศลงจากวงนั่นเองนะคะด้วยเหตุผลส่วนตัวของเธอแล้วปัจจุบันนะคะยูกิเองก็ได้มีการเซ็นสัญญากับทางค่ายไหทองคำตอนนี้นะคะก็ถือได้ว่ามีการออกงานต่างๆยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอได้แล้วหลังจากที่ยูกินะคะเธอได้มีการประกาศลงจากวงเนี่ยนะคะก็ทำเอาหลายๆคนก็ต่างมีการรอติดตามนะคะว่าใครจะมาเป็นนางเอกนะคะแทนยูกิแล้วก็มารับบทเนตรวิไลในลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นนะคะในเรื่องอ้อมกอดสาริกานั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆหลายๆคนก็ต่างมีการรอติดตามนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวว่าคนที่มารับบทเป็นนางเอกหมอลำประจำคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นก็คือแพรวธิดานั่นเองนะคะสำหรับพี่แพรวธิดาเองก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่กับหมอลำเสียงวิหกเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถมากๆนะคะทั้งในเรื่องของการร้องการรำการแสดงอะไรต่างๆก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนนะคะแล้วก็มากความสามารถแล้วบนเวทีเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่สวยสง่าแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะก็จะเห็นได้เลยว่ามีแฟนๆหน้าเวทีเนี่ยนะคะก็ต่างมีการมาพูดถึงแล้วก็สนับสนุนเนี่ยนะคะอยู่ตลอดเลยแล้วอย่างล่าสุดนะคะเราก็ได้เห็นเป็นข้อความที่บอสนกพงศกรเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความนะคะแล้วก็มีการมาพูดถึงนะคะสำหรับพี่แพรวธิดาก็เหมือนว่าครั้งนี้ก็จะเป็นการส่งกำลังใจแล้วก็พูดถึงนะคะสำหรับการเป็นนางเอกเต็มตัวนะคะของแพรวธิดานั่นเองโดยบอสนกพงศกรนะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าหลังจากขึ้นเป็นนางเอกเต็มตัวความปังก็มาทันทีกระแสหน้าเวทีคือดีมากยอดไลค์ยอดการติดตามขึ้นแบบเร็วโอ้ยอ้ายประทับใจน้องของอ้ายคนว่าวหลายคักทอมกับกระเทยลำคู่กันซุ่มเหยียดเพศปล่อยเข้าไปเฮาโฟกัสงานบอตอบโต้อีหยังทั้งนั้นจ้าประมาณนี้นะคะก็เป็นข้อความนะคะที่บอสนกพงศกรเนี่ยนะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะแล้วก็พูดถึงนะคะสำหรับตัวของน้องสาวคนนี้ที่เรียกได้ว่าครั้งนี้ก็ได้มีการขึ้นมารับบทนะคะเป็นนางเอกหมอลำอย่างเต็มตัวนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนนึงนะคะที่กระแสดีมากๆหลังจากที่เปิดตัวนะคะอย่างคลิปของพี่แพรวธิดาใน TikTok เนี่ยเรียกได้ว่ายอดไลค์เนี่ยทะลุแสนเลยก็คือด้วยความที่สวยแล้วก็ออร่าบวกกับความโดดเด่นที่หน้าเวทีนะคะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะคะแล้วก็การแสดงเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยก็รับส่งอารมณ์กันได้ดีนะคะแล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งเลยที่ทำการแสดงเนี่ยออกมาได้ดีมากๆแฟนๆก็ต่างมีการชื่นชมกันนะคะแล้วบอสนกเองก็ได้มีการฝากทิ้งท้ายเป็นข้อความนะคะที่พูดถึงเกี่ยวกับคนที่มาเหยียดเพศประมาณนี้บอสนกเองนะคะก็ได้บอกนะคะว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะก็ตั้งใจทำงานของตัวเองเนี่ยให้ดีต่อไปแล้วก็ไม่สนกับกระแสคนที่ว่าร้ายอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆก็ยังร่วมส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกแล้วก็คู่พระนางนะคะอย่างบอสนกพงศกรแล้วก็แพรวธิดานั่นเอง ยังไงนะคะก็ร่วมส่งกำลังใจกันได้ ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่างานเนี่ยก็คือแน่นมากจริงๆนะคะ มีงานในหลายๆงานเลย ยังไงก็รอติดตามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็พูดถึงกัน และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ